Liquid Nitrogen เหลว เป็นการรักษาโดยการใช้อุณหภูมิเย็นจัด เพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง และเซลล์เนื้อเยื่อที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นการรักษาเฉพาะที่ ข้อบ่งชี้ในการรักษาด้วยไนโตรเจนเหลว หนึ่ง มะเร็งกระดูก สอง มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก สาม เซลล์ก่อนมะเร็งในปากมดลูก สี่ ภาวะผิวหนังก่อนเป็นมะเร็ง และมะเร็งผิวหนัง ห้า มะเร็งจอประสาทตาในเด็ก หรือเรติโนบลาสโตมา หก ภาวะผิวหนังเช่น หูดติ่งเนื้อ หรือจุดด่างดำ ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง รถเข็นถังบรรจุไนโตรเจนเหลว ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ถังบรรจุไนโตรเจนเหลว หนึ่งจุดสอง กระบวยตักไนโตรเจนเหลว สอง กระบอกฉีดไนโตรเจนเหลว ประกอบไปด้วย กระบอกใส่ไนโตรเจนเหลว ฝาปิดกระบอก หัวฉีดพ่นไนโตรเจนเหลว สาม กรวยสำหรับกรอกไนโตรเจนเหลว สี่ single basin หนึ่งใบ ขั้นตอนการใช้ หนึ่ง เข็นรถใส่ถังบรรจุไนโตรเจนเหลวเข้าในห้องผ่าตัด โดยเข็นไว้มุมใดมุมหนึ่งในห้องผ่าตัด สอง เปิด single basin บนเก้าอี้หรือรถซิงเกิล สาม นำกระบอกฉีดไนโตรเจนเหลวมาวางลงใน single basin ที่เปิดไว้ สี่ จากนั้นพยาบาลรอบนอกหรือ Circulating Nurse จะทำการใช้กระบวยตักไนโตรเจนเหลวจากในถังบรรจุไนโตรเจนเหลว แล้วค่อยๆมาเทลงในกระบอกที่วางไว้ใน single basin ห้า เมื่อเทไนโตรเจนเหลวจนได้ปริมาณที่ต้องการ ให้ปิดฝากระบอกใส่ไนโตรเจนเหลว แล้วนำหัวสำหรับฉีดพ่นไนโตรเจนเหลวที่แพทย์เลือกแล้วมาต่อให้เรียบร้อย หก แพทย์ฉีดพ่นไนโตรเจนเหลวลงในบริเวณที่ต้องการ วิธีการทำความสะอาดกระบอกฉีดหลังใช้งาน หนึ่ง หลังใช้เสร็จให้รอไนโตรเจนเหลวระเหยออกจากกระบอกจนหมด สอง เมื่อไนโตรเจนเหลวระเหยออกจนหมดแล้ว ให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้ง ก่อนนำไปบรรจุลงตะกร้า สาม นำไปทำ sterile โดยการทำ อี โอ เย็น
ถังไนโตรเจนเหลว หนึ่ง เมื่อมีเคส แพทย์จะติดต่อยืมถังบรรจุไนโตรเจนจากห้อง infertile สอง เจ้าหน้าที่ห้อง infertile จะนำรถเข็นถังบรรจุไนโตรเจนมาส่งที่ pre-op สาม หลังใช้งานถังไนโตรเจนเสร็จ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่คุณไพรัตน์ห้อง infertile โทรเบอร์ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดสาม หรือ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดสี่ เพื่อมารับถังกลับ
ข้อควรระวังในการใช้ไนโตรเจนเหลว ผู้ที่ทำหน้าที่ตักไนโตรเจนเหลว ควรสวมอุปกรณ์เพื่อป้องกันอันตรายจากความเย็นจัด จากการสัมผัสโดยตรง อาจทำให้ผิวหนังและเนื้อเยื่อต่างๆ อาจถูกทำลายจนเกิดอาการพองบวมขึ้น ซึ่งลักษณะคล้ายแผลไหม้หรือน้ำร้อนลวก วิธีป้องกันอันตรายจากความเย็นจัดจากการสัมผัสโดยตรงจากการใช้ไนโตรเจนเหลว หนึ่ง สวมแว่นตา สอง ใส่เอี๊ยมกันเปื้อน สาม สวมถุงมือ สี่ ใส่รองเท้าบูท